สวัสดีตอนเช้านะครับวันนี้ 12 ตุลานะครับ 2567 นะครับ หลายคนก็ยังทักเข้ามาสอบถามผมอยู่นะ เรื่องเรายื่นไปแล้วเราจะได้หรือเปล่านะครับ อันนี้ก็ ตอบตรงๆครับผมว่า มันควรที่จะเป็นไปตามพรบกองทุนประกันวินาศภัยที่เขากำหนดแหละ นะครับ แต่ว่าถามผมผมไม่ทราบหรอกว่ามันจะได้ตอนไหนเมื่อไหร่ยังไง ไม่ทราบไม่รู้ แต่สิ่งที่เราควรทำก็คือเรายื่นรักษาสิทธิ์ไว้ก่อน นะครับ เรายื่นรักษาสิทธิ์ไว้แล้วก็ ยังไงดีล่ะ คือเราจะได้เมื่อไหร่ตอนไหนเนี่ย อาจจะไปทราบ ทีหลังครับผมทีหลัง หลังจากที่ เรายื่นทวงหนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเรายื่นทวงหนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว อาจจะทราบข้อมูลอะไรเพิ่มเติม นะครับ อาจจะมีแจ้งอัปเดตเพิ่มเติมจากทางกองทุนประกันวินาศภัยนะครับผม ตอนนี้คือ ข้อสรุปในยอดหนี้มันยังไม่ เสร็จไงเรายื่นยังไม่เสร็จจนถึงวันที่ 7 พฤศจิกายนนะ ถ้าเป็นอันนี้ความเห็นของผมนะ แต่อย่าเพิ่งเชื่อผมนะ คือหลังจากนั้นเนี่ยเขาอาจจะเอายอดสรุปตรงนี้ไปรวมยอดหนี้เป็นว่าเขาก็ไปวางแผนนะครับ ที่จะ หารือต่อไปนะครับ ที่จะอาจจะมาแจ้งข้อมูลข่าวสารกับ เหล่าผู้เอาประกันเจ้าหนี้ทุกคนว่าจะดำเนินการยังไงต่อไป แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ทราบ คือสิ่งที่เราควรทำก็คือ เรารักษาสิทธินะ หลายคนบอกว่า ยื่นไปก็ไม่ได้หรืออะไร อันนี้ก็แล้วแต่เรานะครับ ผมไม่ ได้ซีเรียสนะครับผมสำหรับผมอะก็คือว่าเราผมทำงานเป็นกองทุนการวินาศเป็นนายหน้ามันไม่ใช่สิโอ้ เป็นตัวแทนเป็นอะไรเงี้ย ผมก็ต้องติดตามให้ปกติครับผมตามขั้นตอน แล้วก็ยื่น ทวงหนี้ตาม ผู้เอาประกันทั่วไปนะครับ ให้กับครอบครัวเท่านั้นเองไม่ได้มีอะไรมากกว่านั้นนะครับ แล้วก็ อัปเดตนะครับ ลงช่องให้กับทุกคนที่ยังไม่ทราบว่าจะต้องทำยังไงต่อไปนะครับผมใครที่ยังไม่ทราบก็ลองเข้าไปนะครับผมก็เข้าไปลงทะเบียนที่หน้าเว็บ ของกองทุนประกันวินาศภัยแล้วก็ยื่นคำทวงหนี้ไว้นะครับ ทำไม่ถูกหรือไปไม่เป็นก็ Google ครับผมค้นหาคำว่าลงทะเบียนกองทุนประกันวินาศภัยมีคลิปวิดีโอให้ดูนะครับที่ทางกองทุนประกันวินาศภัยเขาลงไว้นะครับหรือถ้าไม่ทราบ หรือถ้าไม่เข้าใจตรงไหนก็ ค่อยเข้ามาดูคลิปผมด้วยก็ได้แล้วก็ไปดู หน้า อะไรเลยคู่มือในหน้าเว็บก็ได้แนะนำดูคู่มือดีกว่านะครับดูคู่มือเปิดดูทีละขั้นนะครับใช้อีกเครื่องเปิดดูนะครับลงรักษาสิทธิ์ครับผมแต่ว่าเรื่องของว่าจะได้เมื่อไหร่อะไรไม่มีใครทราบครับไม่มีใครรู้ผมเองก็ไม่รู้นะครับคอยติดตามไปพร้อมกันเดี๋ยวมีข้อมูลข่าวสารอะไรเพิ่มเติมมาอัปเดตกันแล้วกันนะครับผมใครสนใจประกันชีวิตประกันสุขภาพประกันโรคร้ายแรงนะครับประกันตลอดชีพส่วนระยะเวลาหรือว่าประกันอะไรก็ตามนะครับก็ประกันรถยนต์นะครับก็ทักทายเข้ามาสอบถามกันได้ครับสวัสดีครับ